นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้ไป เป็นโอกาสที่เราทั้งหลาย จะได้นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกบริกรรมภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก การภาวนานี้เมื่อถึงเวลาเรานั่งสมาธิภาวนาแล้วก็ให้ปล่อยวางอารมณ์ภายนอก จะเป็นความดีอกดีใจก็ตามเสียอกเสียใจทุกโทมนัสคับแค้นแน่นใจอันใดก็ตาม เมื่อถึงเวลานั่งภาวนาแล้ว จงทำใจของเราให้ สบาย ตั้งใจกำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธพระพุทธเจ้าเตือนใจของเราอยู่ทุกเวลา เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นมีความมุ่งหวัง ปรารถนาจะให้พวกเราทั้งหลาย ได้มีความสุขกายสบายใจ ไม่ให้ใจเดือดร้อนวุ่นวาย พระพุทธเจ้านั้นพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วยังสอนผู้อื่น ให้ สำเร็จมรรคผล ถึงซึ่งนิพพานด้วย พระพุทธเจ้านี้จึงให้พากันรำลึกถึงอยู่ทุกขณะทุกเวลา คุณพระพุทธเจ้านั้นไม่มีประมาณผู้ใดระลึกถึงบุญคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ผู้ใดขาดคุณพระพุทธเจ้าจิตใจของบุคคลผู้นั้น ก็มักจะมีแต่ความเร่าร้อนในหัวใจ และจะมีภัยอันตรายสิ่งที่ตนเองไม่ปรารถนามักจะบังเกิดมีขึ้นได้ด้วย เพราะว่าคุณพระไม่คุ้มครอง พระพุทธเจ้าที่เราภาวนารำลึกถึง คุณพระเรียกว่าครอบครองปกปักรักษา ไม่ให้มีภัยอันตรายต่างๆนานา พระพุทธเจ้านี้จึงควรสักการะบูชาทั้งกาย กายกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้า วาจาก็ไหว้พระพุทธเจ้า ดวงใจไหว้พระพุทธเจ้าได้แก่ ดวงใจที่มีความสงบตั้งมั่น ไม่ลังเลสงสัยในที่ต่างๆระงับดับความสงสัยในใจของตนออกไปให้หมดสิ้น ตั้งใจบริกรรมภาวนาพุทโธในดวงใจ ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในใจของเราทุกคนนี้ ให้ชุ่มชื่นอยู่ด้วยพุทโธ พุทโธพระพุทธเจ้า ใจผู้ใดถึงคุณพระพุทธเจ้า จิตใจของผู้นั้นย่อมมีความสุข พุทโธพระพุทธเจ้านั่งอยู่ก็พุทโธในใจ ยืนอยู่ก็พุทโธในใจ เดินไปมาที่ไหนก็พุทโธในใจ นอนอยู่ยังไม่หลับก็พุทโธในใจ ตื่นขึ้นมาก็พุทโธในใจ ใจอิจฉาใจพยาบาทใจอาฆาตจองเวร ไม่ให้มีในใจของเราผู้ภาวนาพุทโธ เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นความโกรธท่านก็ไม่มีละทิ้งแล้ว ความโลภความอยากได้ท่านก็ไม่มีท่านละทิ้งแล้ว ความหลงไม่ว่าหลงในที่ใดๆ พระองค์ก็ละทิ้งได้หมด ผู้ใดไหว้คุณพระพุทธเจ้า ย่อมอยู่เย็นเป็นสุขความทุกข์ในใจก็หายไป การเจริญสมถภาวนาก็เจริญก้าวหน้า <coughs> เพราะว่าด้วยอำนาจคุณพระพุทธเจ้านั้นเป็นเตชานุภาพเป็นอานุภาพมาก ผู้ใดภาวนาอยู่เจริญอยู่จึงเป็นไปเพื่อความเจริญถ่ายเดียว บุคคลผู้ใดมาเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็เป็นชีวิตที่มีความสุข บุคคลผู้นั้นถึงเวลาแตกกายตายไปแล้วก็ไปสู่สวรรค์เทวโลก ด้วยอำนาจ ความเลื่อมใสศรัทธาในคุณพระพุทธเจ้า พุทโธพระพุทธเจ้าที่เราลำลึกถึงอยู่จึงเป็นผู้ดีวิเศษได้ละกิเลสพร้อมทั้งวาสนาหมดไปแล้วสิ้นไปแล้ว ยังเหลือแต่พวกเราทั้งหลายกำลังเจริญภาวนาอยู่กำลังตั้งใจที่จะเดินทางอยู่ เราก็ต้องตั้งอกตั้งใจตั้งแต่วาระนี้ปัจจุบันนี้เป็นต้นไปไม่ให้จิตใจของเรางอนแง่นคลอนแคลน ตั้งใจลงไปให้มันแน่วแน่คนเราทำอันใดนั้นแปลว่าทำจริงๆภาวนาจริงๆปฏิบัติบูชาภาวนาให้แน่วแน่ในดวงใจ ถ้าใจของเราแน่วแน่อะไรอะไรก็จริงหมด ความอยากได้อยากดีอยากเป็นในที่ไหนก็ตาม จะสำเร็จลุล่วงไปมันอยู่ที่ความแน่วแน่ความตั้งใจมั่นในจิตใจของเราแต่ละดวงจิตดวงใจนี่เอง เวลาภาวนาท่านจึงว่าให้ตั้งอกตั้งใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในให้ได้จริงๆเพราะว่าดวงใจนั้นมันอยู่ภายในจิตใจของคนเราไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อารมณ์ของใจสังขารมารกิเลสมารมันติดต่อไปตาม หน้าที่ของกิเลสเท่านั้นเอง จิตใจผู้รู้อยู่เราได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละดวงจิตดวงใจดวงนี้อยู่ภายใน จะไปไหนก็หอบหิ้วเอารูปขันธ์นี่ไปด้วย คือจิตใจภายในนั่นเอง เป็นผู้ครอบครองอยู่ในตัวในกายวาจาจิตนี้ เวลาภาวนาเมื่อเราหลับตาแล้วก็ให้ใจแจ้งภายในตานอกไม่ต้องดูอะไรตาในนั่นดูกายดูจิตดูภาวนาของเราในจิตใจนั่นเอง เมื่อตาในแจ้งใสหมดจดสะอาดก็จะมองเห็น ทั้งทางโลกและทางธรรม อันใดพาให้ไปสู่ทุกข์อันใดไปสู่สุขก็รู้ในจิตใจอันนั้นดังนั้นใจดวงนี้บัดนี้เวลานี้ไม่ได้อยู่ที่อื่น หากมีอยู่ภายใน <coughs> ปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ ไม่ต้องไปหาที่อื่นหาที่อื่นไม่พบไม่เห็นท่านให้โอปนยิโกน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามา ขั้นรวมเข้ามาสู่ในดวงจิตดวงใจผู้รู้ผู้เห็นอยู่ภายในนี้ จึงให้มาตั้งมั่นอยู่ในที่นี้ที่นี้แหละถ้าตั้งใจให้มั่นคง จิตใจจะลงสู่ความสงบ ไม่นาน แต่ต้องตั้งใจนึกน้อมเจริญให้ดีไม่ต้องไปหาที่ไหนตามดูที่เรานึกพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก ใครเป็นผู้รู้ว่าลมหายใจออกลมหายใจเข้า รู้สึกลมหายใจใครเป็นผู้รู้ ถ้าจิตใจดวงนี้ไม่อยู่ในสารพางร่างกายนี้ออกหนีไปแล้วเหมือนคนตาย เราฟังธรรมก็ไม่ได้ยินร่างกายสังขารก็มีแต่จะเปื่อยเน่าผุพังไปถ้าดวงจิตอันนี้ไม่อยู่ในร่างกาย ในขณะนี้เวลานี้บัดนี้เดี๋ยวนี้จิตใจดวงนี้คลองอยู่ในร่างนี้ ใจนี้เป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วโดยดวงใจถ้าใจคนเราดีใจภาวนาก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาปฏิบัติบูชาไม่ท้อถอย ถ้าใจดวงนี้ไม่เอาทาน ศีลก็ไม่รักษาภาวนาไม่เกี่ยว ใจดวงนี้จะฟุ้งซ่านรำคาญหาเวลาพักผ่อนไม่ได้ เท่ากันกับว่าจิตดวงนี้มันดิ้นรนไปตามอำนาจของตัณหากามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ดิ้นรนวุ่นวายไปสู่ความทุกข์ความเดือดร้อนทางนั้นในโลกเหล่านี้มันร้อนเป็นไฟ คำว่าร้อนเป็นไฟหมายถึงไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ จิตผู้ใดไม่ปล่อยไม่วางไปยึดไปถืออยู่ในอำนาจราคะตัณหา ใจตัณหามานะทิฏฐิอันนี้มันก็ฝาเผาให้ร้อนละอุอยู่ภายใน คือมันเผามาแล้วตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ได้แล้วกิเลสความโกรธโลภหลงอวิชชาตัณหานี่ ไฟราคะโทสะโมหะมันไหม้หัวใจไหม้จิตใจคนเราอยู่ตลอดเวลา เวลาเราภาวนาพุทโธทำใจให้สงบถ้าใจไม่สงบไฟก็ไหม้ถ้าใจสงบลงไปได้แล้วก็ได้ชื่อว่าไฟไหม้ไม่ถึงใจของบุคคลผู้นั้นก็ภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เพราะว่าจิตใจไม่พลั้งเผลอไม่ลุ่มหลงมัวเมาไปในที่ต่างๆใจมันมาหยุดมาอยู่ ภายในใจไม่ได้ออกหนีจากร่างกายสังขาร ถ้าใจออกหนีจากร่างกายสังขารแล้วตัวเราของเราที่เป็นรูปขันธ์นี้จะอยู่อย่างนี้ไม่ได้ จะต้องทับถมซึ่งแผ่นดิน ไม่มีอะไรดีท่านว่าจิตไม่อยู่ในร่างกายแล้วร่างกายของบุคคลเรา เหมือนกับท่อนไม้ ไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสาร คนเราที่ว่าดีก็เพราะมีดวงใจอยู่ภายในนี่เอง ถ้าดวงใจออกจากร่างไปแล้วร่างกายที่เรามองเห็นนี้ นับวันเวลาแต่จะเปลี่ยนแปลงไปจากปกติธรรมดาก็จะมาเป็นแข็งกระด้าง เมื่อมาแข็งกระด้างอยู่วันสองวันสามวันไปสารีระอันนี้ก็จะไข้พองขึ้น จะเปลี่ยนสีจากสีเดียวนี้เป็นสีเขียวสีดำไปตามเรื่อง แล้วก็จะแตกออกมาเป็นน้ำเหลืองไหลไป นี่แหละ อันความสวยงามที่เราว่าสวยว่างามมีความรักใคร่พอใจในรูปรสกลิ่นเสียงนั้นคือความไม่รู้นั่นเอง คนเรานั้นถ้ารู้เข้าใจแล้วก็ไม่เอาจิตใจไปเกี่ยวเกาะกังวล เหมือนกับเรามองเห็นถ่านไฟเราก็ไม่เหยียบย่ำถ่านไฟนั้น เรามองเห็นข้างหน้าเป็นขวากเป็นหนามเป็นของแหลมที่จะมาทุ่มแทงเท้าของเรา เราก็หลีกเต็มที่ไม่ให้ ขวากหนามนั่นตำเท้าตำตีนได้ เพราะว่าเมื่อตำเข้าไปแล้วมันจะเป็นทุกข์ ในร่างกายนั้น ฉันใดใจของคนเราไม่ภาวนาพุทโธในใจไม่รวมจิตใจของตนเอง ปล่อยให้ใจวุ่นวายแต่เรื่องภายนอกมันก็ร้อนในใจ เมื่อใจร้อนแล้วอย่าว่าร้อนในใจมันร้อนเต็มโลกนั่งที่ไหนก็ร้อนที่นั่นเพราะว่าใจมันร้อนแล้วร้อนหมด ยืนอยู่ที่ไหนก็ร้อนที่นั่นเดินไปที่ไหนก็ร้อนที่นั่น เพราะมันมีไฟอยู่ในใจ ไฟความร้อนคือไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ เมื่อ กิเลสสามกองนี้ยังมีอยู่ในจิตใจของผู้ใดผู้นั้นก็ร้อนไหม้อยู่อย่างนั้นเอง เราต้องการความเย็นสบายไหมก็ทุกคนก็ต้องการ เมื่อเราต้องการความเย็นสบายในใจก็ให้รวมจิตรวมใจเข้ามาสงบตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ในตัวตั้งมั่นอยู่ในใจทุกลมหายใจเข้าออก คือไม่ให้ใจหนีจากร่างกายสังขาร ไม่ให้ใจหลงลืมคำภาวนาพุทโธในใจหรือบทใดที่เราเอามาภาวนา ก็ให้นึกบทนั้นไม่ให้หลงลืม ส่วนร่างกายสังขารนี้จำเป็นจะต้องพินิจพิจารณาให้เข้าใจ บทที่เราจะพิจารณานั้นมากมายหลายอย่างหลายประการ ถ้าหากว่าจิตใจของผู้ใดถูกกับร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็ให้กำหนดพิจารณาตามที่เมื่อนึกเมื่อเจริญแล้วมันซาบซึ้งในใจ เห็นจริงเห็นแจ้งตามสภาวะที่มันเป็นอยู่ท่านก็ให้กำหนดอย่างนั้น อย่างบางคนว่ากำหนดอย่างอื่นไม่สงบกำหนดอัฐิกัง300ท่อนจนมองเห็นร่างกายสังขารของตัวเอง กระดูก300ท่อนเป็นท่อนๆอยู่นั่งก็เห็นกระดูกของตัวเองยืนก็เห็นกระดูกตัวเองอยู่ตลอดเวลาเดินไปมาที่ไหนก็เห็นกระดูกของตัวเอง เมื่อเห็นในกระดูกตัวเองแล้วคนอื่นผู้อื่นก็เหมือนเหมือนกันเราจะไปหลงไหลกับรูปคนอื่นทำไม รูปของเรานี่แหละพิจารณาให้ดีถ้าเราพิจารณา อัฐิกังกระดูก300ท่อนของเราได้ดีแล้ว ก็จะมองเห็นคนทั่วไปไม่ว่าเพศหญิงเพศชายคฤหัสถ์และบรรพชิตเด็กหนุ่มแก่ก็เหมือนเหมือนกัน เมื่อยังมีชีวิตอยู่กระดูก300ท่อนยังต่อกันอยู่ก็ยืนเดินนั่งนอนไปมาตามภาษากระดูกยังไม่หลุด ดิ้นรนวุ่นวายไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาในใจของแต่ละบุคคลอย่างนั้นเอง เมื่อดิ้นรนวุ่นวายไปมันสุดขีดสุดเหวี่ยงสุดที่มันจะอยู่ได้ กระดูก300ท่อนหมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดกระดูก300ท่อนก็จะลงกองแผ่นดิน ถ้ามนุษย์เห็นมนุษย์ก็จะเอาไปฝังดินบ้างเอาไปเผาไฟบ้างอันนี้เป็นเรื่องมนุษย์ ส่วนตัวเราท่านทั้งหลายนั้น ไม่มีสิทธิใดจะมาเผาผีจีกระดูกตัวเองได้ มีอยู่อย่างเดียวหน้าที่ในเวลานี้ก็ภาวนาทำใจของเราให้มีความสงบตั้งมั่น อย่าให้อำนาจกิเลสไฟต่ำมาดึงดูดเอาจิตใจของเราไปตามอารมณ์กิเลส จงพิจารณาอัฐิกังกระดูก300ท่อนของตัวเองให้ได้ ผู้ใดพิจารณา กระดูก300ท่อนของตัวได้จิตใจก็จะเย็นสบายลงไปตั้งแต่ขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ แล้วในร่างกายสังขารของเรานี้ท่านให้ชื่อว่ามีอาการ32อยู่ นับตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงลงไปเถิดมันได้เสีย32ชิ้น32ชิ้นนี่แหละ มันเป็นอุบายภาวนาได้แต่ละชิ้นละชิ้นไม่ว่าจิตใจของผู้ใด กำหนดส่วนใดเห็นแจ้งเห็นจริงตามสติปัญญาของตนก็ให้กำหนดสิ่งนั้นก่อน เพราะว่าเมื่อกำหนดสิ่งนั้นจนจิตตั้งมั่นได้ดีแล้วจะกำหนดอะไรมันเห็นแจ้งในจิตในใจทุกอย่างนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ว่าแจ้งเหมือนเราเห็นของภายนอกแจ้งในใจคือใจมันเห็นว่าเป็นอย่างนั้น ผลที่สุดมันไม่เป็นอย่างอื่นมันเป็นอย่างนั้นตามความเป็นจริง ความเห็นแจ้งนั่นไม่ได้เหมือนแจ้งเหมือนดวงพระอาทิตย์พระจันทร์ส่องเหมือนดวงไฟส่อง คือว่าแจ้งในใจของตัวเอง ไม่สงสัยว่าเป็นอย่างอื่นนั่นแหละเรียกว่าแจ้ง เมื่อเห็นอย่างนั้นคนอื่นก็เหมือนกันสัตว์อื่นก็เหมือนกันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆถ้าเห็นแจ้งในใจแล้วบางคนพิจารณาร่างกายสังขารของตัวเองไปเรื่อยๆ พอไปถึงลำไส้ไปถึงไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่า จนเกิดจะไม่กินข้าวกินน้ำเสียแล้วเพราะว่ามันเป็นของปฏิกูลโสโครก บางคนเมื่อ เห็นแจ้งอย่างนั้นถ้าไม่รู้จักเข้าใจให้ดีมันจะไม่กินข้าวจะปล่อยให้ตัวเองตายเพราะว่าร่างกายสังขารมันไม่งาม ไม่เหมือนเมื่อเวลาจิตหลงจิตหลงมันดูภายนอกอะไรอะไรก็สวยสดงดงามน่ารักใคร่พอใจ ทีนี้เมื่อเห็นตับไตไส้พุง ลอยเป็นพวงเหมือนกับ เขาไปหาปลาแล้วเอาเชือกเอาอย่างลอยปลาเป็นพวงอย่างนั้นแหละตับไตไส้พุงของเราก็ดู ถ้าดูตั้งแต่ลำไส้ใหญ่รับเอาอาหารตั้งแต่ปากแต่คอลงไปแล้ว ลอยเป็นพวงอยู่ทีเดียว จิตใจก็จะได้สงบระงับ ไม่เห็นเป็นของมั่นคงถาวรประการใด เห็นว่าเป็นของที่ไม่สวยไม่งาม เป็นของที่ไม่คงทนเป็นของใช้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่ารูปร่างกายนี้ จะไม่มีแก่มีชราเลยจะไม่เจ็บไม่ไข้แล้วจะตั้งอยู่อย่างนี้ ไม่แตกไม่ตายเป็นไปไม่ได้ เพราะร่างกายนี้เต็มไปด้วยชราความแก่ เต็มไปด้วยพยาธิโรคาความเจ็บไข้ได้ป่วย มรณะภัยคือความตายมันรอท่าอยู่เสมอ มันจะมาถึงเมื่อใดเวลาใดเราก็ตายไปเมื่อนั้นเวลานั้น เราจะคิดว่าเรายังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยคงไม่ตายแน่ๆไม่ได้ พระพุทธเจ้าเตือนไว้ว่าอันความตายนั้นมันไม่ได้อยู่ที่อื่น มันอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี่เอง ชีวิตอายุของคนเราจริงๆก็มีอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถ้ายังสูดลมหายใจเข้าไปถึงท้องถึงไส้ถึงปอดอยู่ ก็ยังมีอายุอยู่ ถ้าลองสูดลมหายใจเข้าไป ออกมาไม่ได้ออกไปแล้วเข้าไปอีกไม่ได้ ชีวิตของบุคคลผู้นั้นก็จบลงไปด้วยมรณะกรรมฐานนั่นเอง จึงให้มองเห็นชีวิตของตัวเอง ทุกลมหายใจเข้าออก ว่ามันเสื่อมไปสิ้นไปเกิดขึ้นมาแล้วมันหมดไปไม่ใช่อยู่ มันหมดไปสิ้นไปจืดไปจางไปตามหน้าที่ของสังขารธรรมอย่างนั้นเอง ถ้าจิตใจมารู้แจ้งโยภายในว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งหมด ทั้งส่วนย่อยส่วนตัวบุคคลจนกระทั่งถึงพื้นแผ่นดินท้องฟ้าอากาศดวง เดือนดวงพระอาทิตย์พระจันทร์ในโลกมันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเหมือนกัน แต่ว่ามันสิ่งใดมันใหญ่หรือว่ามั่นคง ก็อยู่ไปนานหน่อยถ้าสิ่งใดมัน ไม่มั่นคงมันก็แตกไปดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่างนั้น ผู้ภาวนาจงตามรู้ตามเห็นอยู่ในดวงจิตดวงใจให้เห็นว่าร่างกายสังขารอันนี้ เต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยโทษด้วยภัย จะนั่งนอนยืนเดินไปมาที่ไหนก็เต็มไปด้วยความลำบาก เพราะว่าชราพยาธิมรณะมันคุกคามอยู่ในตัวมนุษย์คนเรา ไม่ว่าใครๆถ้าจะว่าถึงความจริงท่านว่า ไม่มีคนสบายในโลกเหล่านี้มีแต่คนทุกข์ทางนั้นคนเจ็บคนไข้คนไม่สบาย เต็มทั้งโลก ถ้าเราถามดูในใจของคนเราบุคคลเหล่านั้นเขาจะตอบว่า อย่างไร ว่าอยู่ดีสบายดีไหมไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยประการใดไหม สิ่งที่เกี่ยวกับปัจจัยทั้งสี่ มีทรัพย์สินเงินทองมีความมุ่งมา่ปรารถนาต่างๆนานา สมบูรณ์บริบูรณ์ไหมมีแต่ความสุขอย่างเดียวไหมในตัวในใจในครอบครัวในโลกมนุษย์นี้ ไม่มีใครจะไปตอบไปอย่างอื่นก็ตอบว่ามันเต็มไปด้วยทุกข์นั่งก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์ยืนไปมาที่ไหนก็เป็นทุกข์ ไม่มีสตางค์จ่ายก็เป็นทุกข์ กินไม่อิ่มก็เป็นทุกข์กินอิ่มมากก็เป็นทุกข์อีก สบายก็เป็นทุกข์ไปอย่างหนึ่งไม่สบายก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์จึงทรงตรัสว่า ชาติความเกิดเป็นทุกข์ชราความแก่เป็นทุกข์พยาธิความเจ็บไข้เป็นทุกข์มรณะความตายเป็นทุกข์ ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลายมันเต็มไปด้วยทุกข์ในโลกนี้ พระพุทธเจ้าพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายท่านจึงมาอยู่ในโลกนี้ ปล่อยให้เราเป็นคนหลงคนพาลคนไม่รู้ก็มาอยู่ก็เป็นทุกข์เป็นร้อนอย่างนี้แหละ จงพากันเจริญภาวนาอย่าได้ท้อถอย พุทโธในใจอย่าได้หลงลืมจงนึกจงเจริญอยู่ในใจของเรา ถือเสมือนหนึ่งว่าพุทโธเป็นแสงประทีปเป็นแสงไฟส่องทางส่องให้แจ้งให้สว่าง เหมือนดวงไฟฟ้าดวงไฟถ้าพุทโธในใจของเรานั่นแหละ ติดต่อนอเนื่องจนเอาจิตใจของตนได้จริงๆเห็นจริงเห็นแจ้งในธรรมะปฏิบัติ ผู้นั้นจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปที่ไหนก็ย่อมมีความสุขจิตสุขใจ แม้ชีวิตจะแตกดับทำลายไปแล้วก็ไปสุขสบายอยู่ทางนั้นไม่มีเรื่องทุกข์เพราะว่าใจมันหมดทุกข์ ตอนที่ใจมันไม่หมดยังไม่หมดทุกข์เนี่ย มันจึงเป็นทุกข์เป็นร้อนเป็นธรรมดาอย่างนี้เองแต่ไม่มีทางอื่นใดที่จะแก้ได้ดีเท่ากับการภาวนาทำความเพียรละกิเลส สงบจิตสงบใจลงไปความทะเยอทะยานในใจอันใดมีก็ ปล่อยวางออกไปให้มันลดน้อยถอยลงไป จนเหลือแต่จิตใจ พุทโธอันเดียวแจ้งใสหมดจดสะอาดปราศจากมลทินโทษ ไม่หลงไหลในโลกไม่หลงไหลในเสียงไม่หลงไหลในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เป็นผู้ปฏิบัติภาวนาจริงๆแล้วว่าจิตใจคนเราเมื่อมันจริงมันแจ้งแทงตลอดอยู่ในหัวใจของเราอยู่แล้ว ที่นี้แหละท่านว่าเป็นที่เจริญภาวนาเป็นที่ทำความเพียรเพื่อละกิเลส ฉะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง